แต่เมื่อพูดถึงเรื่องทำงานเราก็เห็นน้องที่ทักมาตะกี้นี้บอกว่ารู้สึก จากคุณชิโร่นะฮะ
แปลก อืม
คือทำงานวันแรกรู้สึกไม่ชอบสภาพแวดล้อมเลยคิดว่าจะลาออกแต่กลัวโดนว่าเป็นพวกเลิกงาน ผมใช้คำนี้เว้ย
พี่มีอะไรจะแชร์ไหมคะ
อะไรนะ
พี่มีอะไรจะแชร์ไหมคะ
ผมใช้คำนี้เว้ย ทำจนผ่านโปรแล้วไม่ต่อโปร ทำจนผ่านโปรแต่ไม่ต่อ
ทำให้มีประวัติการทำงานระดับหนึ่งก่อนอย่างเงี้ยเหรอพี่
ใช่คือ
ไม่ออกเลยอืม
ทุกทีเวลาคุณเข้าทำงานมันจะต้องมีเรื่องของ probation ถูกปะล่ะ เออทุกคนรู้จักใช่ไหม probation ผ่านโปรอ่ะ
โปร 3 เดือนอะทุกคน
ก็คือ
<chuckles>
2 ถึง 3 เดือนน่ะบางที่ก็3 ถึง 4 เดือนประมาณเนี้ยคุณได้ไปลองฝึกงานคุณได้ไปลองทำงานบางทีก็อาจจะให้เงินเดือนเต็มบางที่ก็อาจจะให้เงินเดือนครึ่งหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วเขาก็จะมาดูว่ามึงทำงานได้หรือเปล่า ไอ้ที่บอกว่ามันก็ไม่เถียงหรอกมันก็จะมีบางบริษัทที่แบบว่าจ้างเด็กฝึกงานมาจ้าง probation แล้วก็สุดท้ายไม่ให้ผ่านโปรแล้วก็จะได้จ่ายค่าแรงถูกๆไปก็ใช่แต่ผมแค่รู้สึกว่าบริษัทที่ทำแบบนั้นแม่งไม่เจริญ เพราะว่า กว่าเราจะปั้นเด็กจนกระทั่งแม่งเข้าใจระบบการทำงานขึ้นมาเนี่ยเหี้ยเสียเวลาสัสๆไอ้บริษัทที่บอกว่าอ๋อผมมี น้องๆฝึกงานเยอะครับมึงเตรียมตัวจุงได้เลยอ่ะไอ้เหี้ยกู ตอนแผนกกูแบบมีน้องๆฝึกงานมากูมันกุมขมับเลยชิบหายแล้ว กูต้องสอนงานมันยังไงดีวะประมาณนี้ ซึ่ง probation limit 3 เดือนไหมผมเคยเจอบางที่ก็เป็น4 เดือนหรือบางที่ก็คือมีต่อ3 เดือน2 รอบอะไรประมาณเนี้ยผมว่าฝึกจนผ่านโปรก่อน หรือจบ3 เดือน แล้ว ไม่ทำงานก็คือแบบว่าขอไปหาที่งานอื่นอาจจะดีกว่าเหตุผลว่าทำไมเหตุผลเป็นเพราะว่า หนึ่งเรื่องประวัติมันก็ส่วนหนึ่งแล้วล่ะแล้วถ้าเกิดว่าคุณทำงาน ผมไม่รู้ว่าไอ้ที่คุณไม่โอเคอ่ะไม่โอเคเนื่องจากว่าสภาพแวดล้อมมันเป็นยังไง แต่บางที่ถ้าสายงานมันไม่ใช่สายงาน โหไอ้เฮียแม่งพูดเหมือนขู่เลยว่ะ คือ บางสายงานอ่ะคือถ้าเกิดว่าบริษัท A กับบริษัท B แม่งอยู่ในอุตสาหกรรมเดียวกันอ่ะคุณออกจากบริษัท A ไปอ่ะยังไงก็ตามบริษัท B คุณไปสมัครกับบริษัท B บริษัท B แม่งก็จะโทรมาถามบริษัท A อยู่ดีว่า ไอ้น้องที่แม่งมาสมัครงานกับกูเนี่ยแม่งเป็นยังไงบ้าง นั่นแหละ
เหมือนเห็นเขาให้ไอ้นี่มาเพิ่มเติมว่าที่เขาทำงานอยู่เป็นสวนสนุกไม่มีโปร ให้เริ่มงานเลยโอ้โฮ
ทำไปสักเดือนหนึ่งก่อน
ลองทำไปสักเดือนหนึ่งก่อน
คือถ้าเกิดว่ามัน เอาจริงๆอ่ะคือถ้าเกิดว่าระยำเลยอ่ะเขาบอกว่าถ้ายุคผมอาจจะบอกว่าทำงานสักปีหนึ่งแต่ผมคิดว่าปีหนึ่งแม่งช้าเกินไปสำหรับ ความเร็ว
มันนานเกินไปหรือเปล่าใช่ไหม
มันนานเกินไปสำหรับความเร็วของยุคสมัยนี้แล้วผมแค่รู้สึกว่า
อืม
คุณดูสักประมาณเดือนถึง2 เดือนก่อนถ้าเกิดเดือนหนึ่งคุณไม่โอเค คุณบอกเขาล่วงหน้า ว่าเดือนต่อไปเดือนที่2นี้เขาเป็นเดือนสุดท้ายละกันอะไรประมาณเนี้ย เพื่อ
ใช่
ผมมองว่านี่คือการทำงานแบบมืออาชีพนะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณคือได้โปรด มีอะไรคุยกับ HR ถ้าเกิดคุณไม่โอเค คุณจะไป ถ้าพี่เขาปาก
หรือแบบโยกย้ายที่ได้ไหมโยกย้ายฝ่ายได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
คือหรือไม่ก็คือแบบว่าเฮ้ยผมคงไม่ไหวกับพี่ก็เดี๋ยวเดือนนี้ผมทำเพื่อที่ว่าพี่จะได้สามารถรับสมัครงานได้โดยที่พี่ไม่เสียกำลังคน เพราะถ้าเกิดอยู่ดีๆบอกโอเคครับพี่วันนี้วันสุดท้ายผมแล้วผมไม่ไหวแล้วครับพี่แล้วก็เดินไปเลยเนี่ยอันนั้นน่ะ มันจะไปเสียเพราะว่า คนมันจะขาด แล้ว ถามว่าเอาพี่แล้วทำไมเราต้องไปแคร์ด้วยผมมองว่านี่มันคือการทำงานอย่างมีเกียรติและ การทำงานอย่างมืออาชีพคือโอเค เราไปกันต่อไม่ได้ แต่เราขอ เวลาสักนิดหนึ่ง โนติสไว้ก่อนว่าเดี๋ยวผมจะไม่อยู่แล้วนะพี่เตรียมตัวหาคนได้ในช่วงระยะเวลานี้ ถ้าเกิดว่าปุ๊บปั๊บไปวันนี้เลยอ่ะผมมองว่าท่านั้นอ่ะ ดู บางคนอาจจะรู้สึกว่าก็ช่างแม่งดิพี่แต่สำหรับผมเองผมรู้สึกว่า เราแสดงความเป็นมืออาชีพ เว้นแต่ เราหาที่ใหม่ได้เลยทันที นั่นอีกเรื่อง
มันฟีลลิ่งเหมือนเสียเครดิตอะเรามาทำปุ๊บสมมุติถ้ามีโอกาสต้องวนมาร่วมงานกันอีกเขาก็จะสมมุติถ้าเราอยู่ดีๆทิ้งงานไปเลยมันก็
อืม
เขาก็จะอคติใส่เราไงสู้แบบทางไหนก็จากกันก็จากกันแบบดีๆแล้วกันเจอหน้ากันยังทักทายกันได้ถือว่าเป็น connection keep กันไว้
อืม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 
เคยทำงานที่นี่รู้จักพี่คนนี้นะเฮ้ยเราออกกันด้วยดีจากกันด้วยดีคุยกันดีๆ
ใช่ใช่ใช่
อนาคตเรามีอะไรก็มาคุยกันได้อันเนี้ยท่าเนี้ยจะเขาเรียกประนีประนอมกันแหละพี่เนาะ
คืออันนี้ที่บ้านผมจะสอนด้วยว่าแบบว่าอย่าไปมีศัตรูกับใคร
อืม
ก็ ให้นึกสภาพแบบเสียตา เสียปัญญาคุณากรอ่ะใช่ไหม <laughs> ไม่ใช่ใช่ป่าวะใช่ดิ
<chuckles>
ของ Workpoint อ่ะ
อ๋อ
ปัญญานิรันดร์กุล
คุณปัญญา
เสียตาเออ
เออ
เสียตาคือแกเป็นคนที่ไม่มีคือแกพยายามจะ ไม่สร้างศัตรูกับใคร แล้วประเด็นคือ ตอนที่แก ตอนที่ตอนนั้นรายการชิงร้อยชิงล้านโดนถอดออกจากผังช่อง 7ไม่รู้ว่า
อืม
ล่วงหน้านานไหมหรือกระทันหัน คืออยู่ดีๆก็พอไม่อยู่แล้วปุ๊บคนก็ไปสัมภาษณ์แกว่าในฐานะของเจ้าพ่อสื่อบ้านเราอ่ะ ก็ต้องมีคนที่ไปสัมภาษณ์ว่าเฮ้ย สรุปแล้วอ่ะ รู้สึกยังไงที่โดนถอด
อืม
เสียตาแกไม่พูดอะไรเว้ย เสียตาแกก็แบบไม่พูดอะไรแกก็ยิ้มขอบคุณครับ ประมาณนี้แล้วแกก็ตอนนั้นรู้สึกไปช่อง5หรือช่อง5มั้ง ถ้าจำผิดขออภัยนะหรือไม่ก็ช่อง3อ่ะ <coughs> แล้วสุดท้ายอ่ะ ในยุคสมัยที่ทีวียังเป็นโดมิเนตอยู่อ่ะ
สัญญานิรันดร์กุล สัญญานั่นมัน <chuckles> คุณากรนั่นสัญญา <chuckles> อ๋อ
เอานะสัญญา โอเค
แต่หน้าเขาคล้ายกัน เขาใส่แว่นเหมือนกันแหละ เออ
เออคือประเด็นคือสุดท้ายอ่ะกลายเป็นว่าเขาไปผลิตทางช่อง7ก็ต้องจ้างเขากลับไปผลิตรายการที่ช่องอยู่ดี
<chuckles>
คือเราแค่รู้สึกว่า eventually เว้ยสุดท้ายแล้วอ่ะ อย่าสร้างศัตรูดีที่สุด แล้ววันหนึ่ง เราไม่รู้หรอกว่าเราจะต้องทำงานแล้วเราจะต้องเจอกับใคร ถ้าเกิดว่ากูไม่โอเคกับไอ้นั่น กูก่อนออกกูด่าชอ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  แล้วก็ สุดท้ายคือช่างแม่งแล้วก็ออกมาเลยอะไรประมาณเนี้ย เรารู้สึกว่า ถ้าเป็นแบบนั้นน่ะครั้งหน้าคุณจะมองหน้ากันไม่ติดนะ แล้วถ้าเกิดคุณมองหน้ากันไม่ติดอ่ะ คำถามคือ ถ้าต้องไปร่วมงานกันน่ะ มันจะเป็นยังไง คนที่อยู่ในอุตสาหกรรมเดียวกันบางทีแม่งไม่ค่อยหนีกันไปไหนหรอก มันเหมือนตอนที่ ผมเคยอยู่ Big Face ก็คือ นั่นน่ะ Online Station and G Square Proudly Present งานเกมที่ชื่อว่า Big Festival อ่ะ ซึ่งถ้าเกิดตาม Technically แล้วตามหลักการมันควรจะต้องเป็น rivalry กับ งาน Thailand Game Show แต่ผมเจอหน้าพี่สันติโหลทองผมเจอหน้าพี่หนุ่ยพงศ์สุขผมสวัสดีผมยกมือไหว้ตลอดพี่ๆเขาก็เอ็นดูผม ผมทำงานบอสก็เอ็นดู แล้ววันที่ผมลาออกจาก ตอนที่ทำงานอยู่ Future Gamer ใช่ไหมแล้วก็ตอนนั้นเป็น G Square แล้วพอตอนที่ลาออกจาก G Square ไปอ่ะเขาก็ยังเรียกผมกลับไปทำงานอยู่เรื่อยๆและผมก็เดินไปเจอกับพี่หนุ่ยเจอกับพี่สันติก็ยกมือไหว้พี่เขาตลอดจนกระทั่งวันที่พี่หนุ่ยเขาก็มาแบบเอ้ยมาช่วยงานพี่หน่อย ผมก็เลยกลายเป็นคนเดียวที่เคยทำงานทั้ง Big Face แล้วก็ Thailand Game Show แล้ววันที่เขารวมกันผมก็ยืนอยู่ตรงกลางในฐานะของคนเดียวที่รู้ว่าสององค์กรนี้แม่งหน้าตายังไง
โอ้
ใช่
<chuckles>
ใช่ ตามนั้นคือตามนั้นแหละ ตามนั้นแหละ ดังนั้นอ่ะเราเลยขอบอกเลยเว้ยว่า คุณอาจจะมองไม่เห็นผมไม่เห็นเหมือนกับผมอันเนี้ยแล้วแต่นะแล้วแต่นะ ไม่ได้บอกว่าทุกคนต้องเห็นเหมือนกับผมครับทุกคนต้องคิดเหมือนกับผมครับไม่ใช่แบบนั้น ถ้า เป็นไปได้ อย่าสร้างศัตรู รักๆกันเอาไว้ แล้ว
ใช่
เมื่อวันหนึ่ง คุณมีโอกาสที่จะ อาจจะต้องไปเจอกับเขาอีกรอบหนึ่ง ก็อาจจะ
ก็ยังยิ้มให้กันได้อะเนาะ
ใช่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 
ไง ถ้าแบบในการทำงานรู้สึกเราไม่ชอบสภาพแวดล้อม อย่างแรกก็ควรคุยกับ HR ก่อนแล้วว่าแบบเราไม่ชอบตรงไหน เราไม่ชอบอะไรยังไงบ้าง ถ้ามันปรับกันได้ก็ปรับกันไป
อืม
ถ้ามันปรับไม่ได้จริง ๆ แบบ เออ ลองย้ายฝ่ายแล้วไปอยู่แผนกอื่นบ้างอะไรบ้าง
อืม
แล้วมันยังไม่ไหวจริง ๆ ก็ต้องพิจารณาแล้วว่าเราต้องหางานใหม่หรือเปล่า แล้วก็แจ้งพี่เขาล่วงหน้าแล้ว เพราะว่าความสุขในการทำงานมันสำคัญอะ ลุกเช้าตื่นมาแล้วแบบ เชี่ย ไม่อยากไปทำงานเลยว่ะ มันก็เสียสุขภาพจิตอะเนาะ
อืม
ยังไงก็ขอให้เจอทางที่มันโอเคทั้ง 2 ฝ่าย แล้วก็โอเคกับตัวเราที่สุดเนาะ
อืม
สู้ ๆ นะครับ
ใช่ครับ ก็ภาวนานะ
<sighs> ชีวิตวัยทำงาน โอ้ ๆ นะ จู้ ๆ นะ ไหนขอแบบเสียง พี่โมจิหน่อยสิคะ
โอ้ยเหี้ยอะไรคือ เสียงพี่โมจิวะไม่มีเว้ยสู้ๆนะงี้เหรอไม่ใช่เปล่าวะ
เออ ต้องอย่างงี้สิวะพี่ หนูอะชอบมากเลย <chuckles>
ไอ้เหี้ย
<laughs> ทุกคนก็อยากได้พี่โมจิทั้งนั้นแหละพี่
นั่นแหละนะ คุณแบบ
เอ็นดู โลกของผู้ใหญ่มันน่ากลัวนะพี่เนาะ
ประเด็นคือใช่อ่ะนะ